สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันกุลธิดาเมฆนภาพรในช่วงของเทศบาลนครลำปาง NEWS นะคะ รายการที่จะสรุปประเด็นข่าวแล้วก็รวมถึงข่าวสารประชาสัมพันธ์มาฝากให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ เรามาเริ่มต้นข่าวประชาสัมพันธ์ที่ข่าวแรกกันเลยนะคะสำหรับพี่น้องนักวิ่งทุกๆท่านค่ะ Night Run นครลำปาง 2024 นะคะ ตอนนี้เปิดรับสมัครกันอยู่ แล้วก็จะเปิดไปจนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ งานวิ่งที่แสนสนุกทั้งร้องเล่นเต้นวิ่งสนุกสนานตลอดเส้นทางเลยทีเดียวค่ะ จัดหนักจัดเต็มสำหรับนักวิ่งนะคะ ประทับใจกับการวิ่งนะคะในบรรยากาศของจังหวัดลำปางของเรา การรับสมัครปีนี้แบ่งเป็น 3 ระยะด้วยกันนะคะ Family Run ระยะ 2.5 กิโลเมตร อัตราค่าสมัครคู่ละ 600 บาทค่ะ Fun Run นะคะ ระยะทาง 5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 450 บาทนะคะ แล้วก็มินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตรนะคะ ค่าสมัครก็ 500 บาทนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครได้เลย นอกจากนี้แล้วสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะได้เสื้อนะคะ เสื้อที่เป็นเสื้อวิ่งในปีนี้นะคะ แต่ว่าไม่อยากจะวิ่งก็สามารถที่จะซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะคะ แล้วก็สั่งจองกันได้ในช่วงเวลานี้เลยนะคะ ซึ่งราคาของเสื้ออยู่ที่ 199 บาทค่ะสำหรับไซส์พิเศษตั้งแต่ 4XL ไปเป็นต้นไปนะคะ ก็ขอเพิ่มอีก 50 บาทนะคะ ซึ่งการวิ่งในครั้งนี้ก็เราจะจัดขึ้นในวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะคะ หากว่าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอยากจะสอบถามนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามมาได้ที่ Facebook Night Run นครลำปางนะคะ หรือว่า Facebook เทศบาลนครลำปางเว็บเพจก็ได้นะคะ รีบๆกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ รับสมัครถึง 10 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกข่าวสารหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ท่านที่เป็นผู้ปกครองพ่อแม่ก็คงจะรู้สึกร้อนใจ เพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ช่วงของการเปิดเทอมแล้วนะคะ ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ในจังหวัดลำปางของเราเป็นประกาศประชาสัมพันธ์จากสถานธนานุบาลของเทศบาลนครลำปางฝากมานะคะ ทางด้านของโรงรับจำนำหรือว่าสถานธนานุบาลของเทศบาลนครลำปาง มีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงของเทศกาลเปิดเทอมนะคะ ต้องเรียกว่าเทศกาลเลยทีเดียวเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมนะคะ ค่าเสื้อผ้านะคะ ค่าเรียนพิเศษของลูกด้วยนะคะ ซึ่งสถานธนานุบาลก็จะมีการดำเนินการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ อัตราดอกเบี้ยของสถานธนานุบาลหรือว่าโรงรับจำนำของเทศบาลนครลำปางนะคะ ก็อยู่ที่นะคะสำหรับผู้ที่จะนำทรัพย์สินมาจำนำในระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคมนี้จนถึง 30 มิถุนายนนะคะ ก็จะได้รับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะคะ ในกรณีดังต่อไปนี้ หากว่าเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาทนะคะ ก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25 ต่อเดือนนะคะ หรือว่า 25 สตางค์นั่นเองนะคะ แล้วก็เงินต้นเกินกว่า 5,000 บาท ก็คิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1 บาทต่อเดือนค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 054217335 นะคะ ในวันแล้วก็เวลาราชการหรือว่าจะติดต่อไปได้ที่ Facebook ของสถานธนานุบาลของเทศบาลนครลำปางนะคะ ในช่วงนี้ก็คงจะ เข้าใจกับหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่พอสมควรเลยทีเดียวค่ะ เราไปตามกันต่อที่ข่าวที่ 3 ของสัปดาห์นี้กันต่อเลยค่ะ เป็นพิธีบวงสรวงหลักเมืองและสืบชะตาเมือง ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะคะ ก็อยากจะประกาศประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับท่านใดที่สอบถามเข้ามาถึงกำหนดการนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปบริเวณลานศาลหลักเมืองนะคะ ทางเทศบาลนครลำปางกำหนดจัดงานบวงสรวงหลักเมืองและสืบชะตาเมืองลำปาง ประจำปี 2567 ค่ะ ภายในงานก็ประกอบไปด้วยพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัดจตุรทิศหรือว่าหลวงพ่อดำนะคะ แล้วก็ท่านก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะของชาวลำปางของเราองค์รูปปั้นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ แล้วก็รวมถึงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงหลักเมือง และพิธีสืบชะตาเมืองค่ะ โดยจะมีพิธีแห่บายสีนะคะ ซึ่งจัดขบวนแห่บายสีจาก4มุมเมือง ก็จะมีขบวนที่ 1 เป็นขบวนบายสีประตูชัยนะคะ ขบวนที่ 2 ขบวนบายสีประตูต้นผึ้งนะคะ แล้วก็ขบวนที่ 3 เป็นขบวนบายสีประตูเชียงราย แล้วก็ขบวนที่ 4 เป็นขบวนบายสีประตูท่านางนั่นเองนะคะ ซึ่งกำหนดการเวลา 8:45 น.เมื่อขบวนทั้ง 4 บายสี 4 ประตูเมืองนะคะ มาถึงแล้วก็จะเคลื่อนมาพร้อมกันณบริเวณของ4แยกวัดบุญยวาสค่ะ จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านชัชวาลฉายบุตรนะคะ ก็จะได้นำข้าวตอกดอกไม้โปรยที่บายสีนะคะ แล้วก็จะได้นำขบวนแห่บายสีเข้าสู่บริเวณของ หลักเมืองนะคะ เพื่อที่จะทำพิธีสืบชะตาเมืองตามลำดับนะคะสำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมในพิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีบวงสรวงหรือว่าสืบชะตาเมืองนะคะ ก็ขอให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพ หรือว่าจะเป็นการแต่งกายด้วยชุดขาวก็ได้ หรือชุดพื้นเมืองก็ได้นะคะ ก็ฝากกันไว้สำหรับงานประเพณีประจำปีของเทศบาลนครลำปางของเรา งานบวงสรวงหลักเมืองและสืบชะตาเมืองนะคะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเป็นข่าวเด่นประจำสัปดาห์ค่ะเป็นเรื่องของการอบรมหลักสูตรการสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้ที่สัมผัสอาหารรุ่นนี้เป็นรุ่นที่1นะคะรุ่นที่ 1/2567 ค่ะในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาที่ห้องประชุมราชาวดีนะคะก็ทางเทศบาลนครลำปางโดยนางสาวดวงเดือนชัยชนะรองนายกเทศมนตรีนครลำปางเป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรการสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหารรุ่นที่1ค่ะพร้อมกันนี้ก็ได้กล่าวมอบนโยบายด้านสุขาภิบาลอาหารให้กับผู้ที่เข้ารับการอบรมนะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเตรียมอาหารการประกอบการในเขตเทศบาลนครลำปางของเรานะคะโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครลำปางจัดการอบรมดังกล่าวขึ้นนะคะเพื่อส่งเสริมให้ผู้สัมผัสอาหารมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขาภิบาลอาหารมาตรฐานร้านจำหน่ายอาหารนะคะแล้วก็รวมถึงการปฏิบัติตนตามหลักสุขาภิบาลส่วนบุคคลกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งผู้อบรมสามารถที่จะนำไปปฏิบัติป้องกันในสถานประกอบการได้อย่างถูกต้องลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะคะแล้วก็รวมถึงการจำหน่ายอาหารที่สะอาดปลอดภัยให้แก่ผู้บริโภคด้วยนะคะจากนั้นหลังจากที่มีการจัดการอบรมเรียบร้อยแล้วก็ได้มีการมอบวุฒิบัตรให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนะคะเทศบาลนครลำปางก็ได้ร่วมปฏิบัติการฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะบริเวณของข่วงหลวงเวียงละกรค่ะโดยในที่นี้นะคะนายสุรพลตันสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครลำปางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครลำปางนะคะได้นำรถน้ำนะคะบรรทุกน้ำร่วมปฏิบัติภารกิจฉีดพ่นละอองน้ำนะคะแล้วก็ชำระล้างฝุ่นละอองบริเวณลานด้านหน้าของมิวเซียมลำปางค่ะหรือว่าข่วงหลวงเวียงละกรนะคะโดยจังหวัดลำปางได้ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 10 จังหวัดลำปางเทศบาลนครลำปางนะคะแขวงการทางหลวงทางชนบทจังหวัดลำปางแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจัดกิจกรรมบูรณาการร่วมมือกันฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อเป็นการสร้างความชุ่มชื้นแล้วก็รวมถึงเป็นการชำระล้างฝุ่นในช่วงนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว Green Zone และ Safe Zone ด้วยค่ะ ในช่วงค่ำของวันเดียวกันนะคะเทศบาลนครลำปางก็ได้ไปออกระงับเหตุในเรื่องของการเกิดเพลิงไหม้บ้านนะคะของพี่น้องประชาชนบริเวณด้านข้างของวัดศรีบุญโยงค่ะโดยทางเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหลังจากที่ได้รับการแจ้งเหตุนะคะก็ได้นำรถบรรทุกน้ำออกระงับเหตุไฟไหม้นะคะที่บ้านเลขที่ 229 ถนนจามเทวีตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางซึ่งอยู่ด้านข้างของวัดศรีบุญโยงค่ะภายในบริเวณของบ้านนะคะเพราะว่ามีทรัพย์สินเสียหายคือตู้เย็นหนึ่งหลังนะคะแล้วก็มีสายไฟปลั๊กไฟแล้วก็ผนังบ้านบางส่วนที่ ได้รับการเสียหายนะคะก็ไม่มีใครได้รับ บาดเจ็บนะคะทางนี้ทางด้านของนายสุชาติเทพพรหมวงศ์ หัวหน้าฝ่ายป้องกันสำนักปลัดเทศบาลนครลำปางได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายนะคะแล้วก็เตรียมการให้การช่วยเหลือเยียวยาในลำดับต่อไปด้วยนะคะ เราก็มาพูดถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่บริเวณของข่วงนครนะคะ5แยกหอนาฬิกาค่ะเมื่อวันพุธที่1พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะนายสุรพลตันสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครลำปางนำหัวหน้าส่วนราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครลำปางแล้วก็ประชาชนจิตอาสานะคะไปทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นี้นะคะโดยได้ร่วมกันทำความสะอาดตัดแต่งกิ่งไม้ปรับปรุงทัศนียภาพบริเวณข่วงนครและสวนสาธารณะข่วงนครนะคะ5แยกหอนาฬิกาเพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบในวันที่ 28 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ ในช่วงท้ายของรายการค่ะเราจะพาคุณผู้ชมติดตามน้องเติมนะคะไปติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างตลาดเทศบาล2หรือตลาดอัศวินค่ะเราไปดูความคืบหน้าเป็นอย่างไรกันบ้างในรายการในช่วงของเทศบาลอัปเดตค่ะ
สวัสดีครับผมและด้านหลังของผมตอนนี้ก็คือตลาดอัศวินหรือว่าตลาดเทศบาล2นะครับซึ่งในช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเทศบาลนครลำปางของเราก็ได้เริ่มโครงการปรับปรุงตลาดแห่งนี้ขึ้นเพื่อพัฒนานครลำปางให้เป็นเมืองน่าเดินตามนโยบายของผู้บริหารเทศบาลนครลำปางของเราและตลาดแห่งนี้จะมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามรับชมกันเลยครับ ในขณะนี้โครงการปรับปรุงอาคารลานสเก็ตตลาดอัศวินหรือตลาดเทศบาล 2 ได้ทำการรื้อเปลี่ยนหลังคาอาคารใหม่ทั้งหมดงานติดตั้งฝ้าเพดานภายในอาคารการติดตั้งรางน้ำฝนเสร็จสิ้นแล้วและกำลังดำเนินการในการเดินระบบไฟฟ้าภายในอาคารการปูพื้นกระเบื้องภายในอาคารการปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสีย 2 จุดและติดตั้งบ่อดักไขมันอีก 4 จุดในลำดับต่อไป และนี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการปรับปรุงตลาดอัศวินหรือว่าตลาดเทศบาล 2 ที่มีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 80% ครับและคาดว่าจะเปิดให้บริการกับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนได้มาค้าขายจับจ่ายสินค้ากันภายในเดือนมิถุนายน 2567 นี้อย่างแน่นอนและทั้งหมดนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่เรานำมาอัปเดตให้กับทุกท่านในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะความคืบหน้าของตลาดเทศบาล 2 หรือตลาดอัศวินนะคะ ก็คืบหน้าไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ วันนี้ดิฉันกุณธิดาเมฆนภาพรนะคะ รวมถึงทีมงานประชาสัมพันธ์ทุกๆ คนเลยค่ะ ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ สามารถติดตามรับชมข่าวสาร แล้วก็รวมถึงข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ได้อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ใกล้จะปิดรับสมัครกันแล้วนะครับสำหรับการเปิดรับสมัคร Night Run นครลำปาง 2024 ที่จะปิดรับสมัครกันในวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 นี้ ในเวลา 23:59 น.พวกเราสองคนนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวลำปาง และก็นักวิ่งทั่วประเทศเลยนะครับ มาสมัครกันเยอะๆครับ และในงาน Night Run นครลำปาง 2024 ในปีนี้ เราจะมีการแข่งขันประเภทไหนกันบ้างครับพี่บูเก้
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะจะมี 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะเป็น Family Run ค่ะ อยู่ที่ 2.5 กิโลเมตร อัตราค่าสมัครอยู่ที่ 600 บาทต่อ 1 คู่ค่ะ แล้วก็ประเภทที่ 2 นะคะจะเป็น Fun Run ค่ะ 5 กิโลเมตร อัตราค่าสมัครอยู่ที่ 450 บาท และประเภทสุดท้ายนะคะมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร อัตราค่าสมัครอยู่ที่ 550 บาทค่ะ
ครับผมแล้วก็เสื้อที่เรากำลังสวมใส่อยู่ในตอนนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างเสื้อของ Night Run นครลำปาง 2024 ในปีนี้ครับซึ่งเสื้อสีส้มนะครับก็จะเป็นเสื้อของประเภทวิ่ง Family Run นะครับ 2.5 กิโลเมตร และสีฟ้าที่ผมกำลังสวมใส่อยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นระยะ Fun Run 5 กิโลเมตร และสีเขียวด้านหลังของเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นระยะมินิมาราธอนครับ 10 กิโลเมตร
ค่ะ แล้วก็ใกล้จะปิดรับสมัครแล้วนะคะ ในวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 นี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวลำปาง แล้วก็นักวิ่งทั่วประเทศไทยนะคะ มาสมัคร Night Run กันเยอะๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากสมัครวิ่งด้วยกัน แล้วก็สนใจนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Night Run นครลำปางค่ะ หรือจะสแกน QR Code ที่เราโชว์อยู่บนจอนี้ค่ะ
ครับผมแล้วก็ Night Run นครลำปาง 2024 ของเราจะจัดขึ้นในวันที่ 2 มิถุนายน 2567 ที่จะถึงนี้ นักวิ่งทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ เตรียมร่างกายเตรียมหัวใจ มาวิ่งชมบรรยากาศ และก็แลนด์มาร์คสำคัญของนครลำปางในช่วงเวลากลางคืนกันครับ และวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน มาสมัครกันเยอะๆนะครับ
บ๊ายบาย